จากลา
แล้วไงต่อวะเมฆ จ่ายเลยทำไปเลยจบ
มันขึ้นเรื่องอะไรอ่ะ
ขึ้นมาแล้ว
ครับ
250
แล้วก็อีกยอดหนึ่งไม่ใช่เหรอ
อีกยอดหนึ่ง600นี่ ไม่มีครับ ตัวหนึ่ง นี่600ใช่ไหมเมฆ
ของใคร
ของเมฆของพ่อ250
ของไม่600
ใช่ป่ะ
ลอยใน
อะไร ถามว่าอะไรนะ
เมฆ600ของพ่อ250เอง
ไว้
ของพ่อ250ไม่รู้ไม่จะรู้ได้ไงหรอ
ให้ตัวเองได้เข้มแข็งแรง อีกครั้ง
ไป ร้อย
จาก กันเพื่อพบกันใหม่
ยัน
จาก กันเพื่อให้อาลัย จาก ดินจากฟ้าจากลาผู้เป็น
โอเค
ที่
แล้วบลูทูธใช้ไม่ได้อีก
ฮะ อะไร ได้ยินเปล่า
อย่างนี้ไม่ต้องทำอะไรนะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องทำอะไรมันปล่อยมันไปไม่ต้องยุ่งกับมัน
โอเคป่ะเมฆ
โอเคครับ
ขึ้นรถก่อนใส่เสื้อก่อนครับ ไม่ใช่ถ้าเติมอย่างนี้มันก็ไม่มีทิปดีว่าเมฆ ไปยัง
ไป ไป
ไปเลยทำไปเลย
ไปทำไปดิ
ข้ามสะพานจังหวัดตาก
แป๊บนะครับ
ฮะ
แป๊บนึง แต่เราเอ้ยไปดิ อยู่เบรกตกใจหมด
โอ้ ลง
โอ้แล้วพวกจะไปก็ไม่ไปอ่ะดูดิ
เออแล้วรีบออกมาแล้วจังเลย ไอ้เมฆตามอยู่เหรอเมฆ
ตามอยู่ครับ
ไม่เห็นสปอตไลท์เลยวะ
ตามมันอยู่ตามมันอยู่
เออ
เอ้าแล้วพอออกไปแล้วพวกก็อ๋อคนตีน
<laughs> ง่วงนอนมามั่ง ไป500 เมตรที่ทางแยกนี่วะถึงแยกเข้าแม่สอดแล้วนะเมฆ ขวาไว้
ออกขวา
เออ ขวาเลยขวาเลย เดี๋ยวหาที่พัก ตรงไหนสักแห่งหนึ่งสบายสบาย รอจังหวะเลี้ยวขวา น้ำเปียกถนน เทมาเจออย่างนี้นี่
โอ้เดี๋ยวเลี้ยวไปนี่จะไปเจอระหว่างทางนี่แย่เลย
น้ำไม่เท่าไหร่น้ำมันนี่
อ่า
ไปแล้วเป็นทางอะ
<laughs> ใครจุดไฟแช็กเหรอ ใครจุดไฟแช็กเดินไปเหรอ
ใครจุดเช็คเล่น
<laughs> แล้วเดินด้วยนะ
ฮะ
แต่ต้องเดินไปด้วยนะ ถ้าหากว่าจุดอยู่กับที่ไม่ได้ไม่เป็นทาง
นี่
จ้าจ้า
นะ ไอ้
สกูตเตอร์
เมื่อเช้าฟอร์ซ่าหรือสกูตเตอร์ยกมือให้มันก็ออกตัวเร็วนะแต่ไม่ได้มีปัญหากับเราเลย
ครับ
เพียงแต่หน่วงเวลารอเวลาไม่ใช่ไปไล่บี้กันอย่างนั้นนะ
ครับ ป่ะ
มันก็ว่ามันเร็วแล้วล่ะ
โอ้โห เฮ้ยเมื่อกี้เหมือน
แวะดูดนมก่อนดีกว่าไหมเอ้า
ไม่จะเห็นเขาเรียกว่าอะไรวะลิงเหรอ
80 โล
ลิงเหรอหรือตัวอะไรไม่รู้ไอ้นั่งอยู่ตรงฝั่งโน้นอ่ะ
ลิงเหรอ
น่าจะลิง
ไม่ทันเห็นหรอ
แต่หันนั่งอยู่ฝั่งโน้นนะ
ไม่รู้เลย ดีไป
มุ่งหน้าสู่ภูเขา
รู้สึกว่าเครื่องทำงานสบายๆเนาะ
ครับ
ไม่ถึงกระดันมาก
เมื่อกี้ไม่ดันเกียร์5-6,000 รอบกว่าสบายๆอยู่เลยว่ะ
เออ
ต้องไปได้อีกอ่ะ แต่เปลี่ยนเกียร์ก่อน วัวนาซ้ายมือ
อะไรว่าวัวเหรอ
มีคนอยู่ด้วยเอ้ย
เออทำให้มันตกใจ เบรกเนี่ยรถ หอม
ครับ
หาที่พักริมทางไหมเว้ย
กำลังมองหาอยู่เนี่ยลดความเร็วนี่ไง
เออ
เมื่อกี้เห็นศาลาสองฝั่งเลยแต่เป็นคนจองสองฝั่งเลย
<laughs>
ออกขวามา หอมจุย
เส้นนี้รถบรรทุกก็เยอะ